อาเมน พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เรามารับสุขในบทเพลงเล่มใหญ่ที่ หนึ่งหกสาม นะครับ บทเพลงเล่มใหญ่ที่ หนึ่งหกสาม ครับ
พระองค์เป็นพระบุตรที่ราชายาพระเจ้าสุสา ทรงเป็นส่วนของที่สุดชนบ่าวนางรักสูงเหลือล้น ทรงเป็นคนแรกที่ถูกสร้างประมุขของสิ่งทุกสรรพ ทุกสิ่งพระองค์ทรงสร้างไว้และกลับสู่องค์ทรงชัย ทรงเป็นต้นเหตุของทุกสิ่งทุกสิ่งดำรงขึ้นดี ทรงเป็นส่วนกลางทุกสิ่งนั้นทุกสิ่งตั้งขึ้นโดยธรรม ทรงเป็นคนแรกถึงพระชนทรงทรงเป็นเบื้องต้น ทรงเป็นศีรษะคริสตจักรนั้นคริสตจักรเป็นพระกายธรรม พระบิดาให้ความไพบูลย์อยู่ในพระองค์สมบูรณ์ ทรงเป็นประมุขของทุกสิ่งทุกสิ่งสำแดงแท้จริง โดยการตายให้ทุกสิ่งมีกับพระเจ้าได้คืนดี นำเรามาถึงเมืองพระพักตามพระทัยวิสุทธิ์งาม พระเจ้าดำรงในองค์ท่านขอลำลึกพระเจ้านั้น พระปัญญาความรู้อานันต์ล้วนอาศัยในองค์ท่าน ทรงเป็นความหวังอันนาสิอยู่ภายในพระเดียวนี้ พระองค์ทรงสำเร็จตัวเราเพื่อพระทัยพระเจ้า ทุก ล้วนเป็นแต่เงานั้นความจริงมีเพียงองค์ท่าน เราได้ยังรักในพระองค์บัดนี้ก็สร้างมั่นคง รับสุขพระองค์ทรงสมบูรณ์กลายเป็นความบริบูรณ์ เป็นพระกายพระองค์กำจุนเติบโตพระเจ้าเพิ่มพูน เราพระองค์ซ่อนในพระเจ้าทรงเป็นชีวิตของเรา เบื้องหน้าเราคงได้ราศีรับสุขสมบูรณ์เต็มที่ อยู่ในพระกายในคนใหม่ทรงเป็นทุกสิ่งทั้งหลาย พระคริสต์ผู้ครอบคลุมทุกสิ่งสมบูรณ์เลิศอย่างดี
อาเมนใช่พระเจ้าดำรงในองค์ท่าน
อาเมน
โอ้พระเจ้าดำรงอยู่ในองค์ท่านพ่อล้ำลึกพระเจ้านั้นพระปัญญาความรู้อนันต์ล้วนอาศัยในองค์ท่านทรงเป็นความหวังอันดาสี อยู่ภายในข้าเดี๋ยวนี้พระองค์ทรงสำเร็จตัวเราเพื่อพอพระทัยพระเจ้าอาเมน
อาเมนครับเรามาใช้ข้อที่ห้ามาอ่านอธิษฐานด้วยกันหน่อยนะครับ
อาเมน
เอเมน
ใช่
ทุกสิ่งล้วนเป็นแต่เงานะ
อาเมนทุกสิ่งโอ้ล้วนเป็นแต่เงานะ
อาเมนใช่แล้วทุกสิ่งเป็นแต่เงา
อาเมนใช่เป็นแต่เงาโอ้ความจริงมีเพียงองค์ท่าน
แล้วความจริงมีเพียงองค์ท่าน
อาเมนใช่ความจริงมีเพียงองค์ท่าน
แล้วโอ้สรรเสริญพระองค์ความจริงมีเพียงพระองค์
ใช่พระองค์เป็นความจริงโอ้มีเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
ใช่แล้วโอ้วันนี้เรายังรากในพระองค์
อาเมนเราได้หยั่งรากในพระองค์
เราหยั่งรากในพระองค์
อาเมนใช่แบบนี้ก่อสร้างมั่นคง
ใช่แล้วมาก่อสร้างหยั่งรากอยู่ในพระองค์
อาเมน อาเมนใช่รับสุขพระองค์สมบูรณ์
อาเมนรับสุขพระองค์ทรงสมบูรณ์
อาเมนใช่พระองค์ทรงสมบูรณ์
แล้ววันนี้พระองค์ทรงสมบูรณ์
อาเมนใช่กลายเป็นความบริบูรณ์อยู่ในเรา
แล้วทุกคนมารับสู่ความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์กลายเป็นความบริบูรณ์ของพระองค์
อาเมนเป็นพระกายพระองค์ค้ำจุน
อาเมนใช่แล้วเป็นพระกายพระองค์ค้ำจุน
อาเมนเติบโตพระเจ้าเพิ่มพูน
แล้วมาเติบโตให้พระเจ้าเพิ่มพูน
อาเมน
อาเมนเรามาอ่านข้อที่ห้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทุกสิ่งล้วนเป็นแต่เงานั้น ความจริงมีเพียงองค์ท่าน เราได้หยั่งรากในพระองค์บัดนี้ก่อสร้างมั่นคง รับสู่พระองค์ทรงสมบูรณ์ กลายเป็นความบริบูรณ์ เป็นพระกายพระองค์ค้ำจุน เติบโตพระเจ้าเพิ่มพูนอาเมนเรามารับสู่บทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อาเมน
เราร้องข้อที่สี่ถึงข้อที่หกนะครับ
อาเมน
พระเจ้าดำรงในองค์ท่านขอลำลึกพระเจ้านั้น พระปัญญาความรู้อานันต์ล้วนอาศัยในองค์ท่าน ทรงเป็นความหวังอันราศีอยู่ภายในข้อเดียวนี้ พระองค์ทรงสำเร็จตัวเราเพื่อพอพระทัยพระเจ้า ทุกสิ่งล้วนเป็นแต่เงานั้นความจริงมีเพียงองค์ท่าน เราได้หยั่งรากในพระองค์บัดนี้ก่อสร้างมั่นคง รับสู่พระองค์ทรงสมบูรณ์กลายเป็นความบริบูรณ์เป็นพระกายพระองค์ค้ำจุนเติบโตพระเจ้าเพิ่มพูน เราพระองค์ทรงในพระเจ้าทรงเป็นชีวิตของเรา เบื้องหน้าพระคุณในราศีรับสู่สมบูรณ์เปลี่ยนปลี อยู่ในพระกายในคนใหม่ทรงเป็นทุกสิ่งทั้งหลายพระคริสต์ผู้ครอบคลุมทุกสิ่งสมบูรณ์และอย่างดี อาเมน
อาเมน
ต่อมาเรามารับสู่บทเพลงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ
อาเมน
บทเพลงที่หนึ่งเจ็ดแปด
เพราะงานเลี้ยงนี้เจ้าขนมปังตั้งที่นี่ เชิญมีรักสุดตัวของพระองค์งานเลี้ยงศักดิ์สิทธิ์แสนสูงส่ง ขนมปังนั้นก็คือพระกายพวกข้ารวมรับสู่มามายเจ้าคือโลหิตพระสลดิพวกข้ารวมกินดื่มที่นี่ ดูทางงานเลี้ยงศักดิ์สิทธิ์เครื่องหมายสำคัญเป็นนี้ความไม่ลืมล้านไม่เสื่อมสลายมีอายังรู้รา อาศัยการตายแห่งการทรงไทยทรงนำชีวิตมาแจกจ่าย พระทานพระองค์แก่ข้าครบถ้วนสิ่งทรงเป็นให้ข้ามีส่วน เราสุขทอดขนมปังเหลือล้นเราประกาศการไว้พระชนที่นี่ถึงกินตัวขององค์ท่านเราได้เช่นนี้ชั่วนิรันดร์ ดูจากงานเลี้ยงศักดิ์สิทธิ์เครื่องหมายสำคัญเป็นนี้ความไม่ลืมลบไม่เสื่อมสลายมีอายังรู้ได้ ขนมปังนี้ยังเป็นแม่เหล็กพระกาย และพระองค์เอง เราอวัยวะรวมสัมพันธ์เป็นพยานพระกายเดียวกัน พระความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในจอนี้พาที่เราอวยพรเป็นดี โดยพระโลหิตและพระสังฆาสิโสจักของท่าน ดูจากงานเลี้ยงศักดิ์สิทธิ์เครื่องหมายสำคัญเป็นนี้ ความไม่ลืมลบไม่เสื่อมสลายมีอายังรู้ได้ พระองค์เป็นส่วนนิรันดร์ของพระชาติทรงเล่นโลโลนา ปวงข้าเฝ้าคอยอาณาจั นั้นขอเร่งเข้ามาเร็วพลัน เมื่อปรากฏในอาณาจักรใหม่รวมพิสูจน์ชนผู้มีชัย รับสุขอีกพระนายพระองค์จันทร์เทพเจ้าสามที่รักนิรันดร์ ดูทางเลียสาสิ เรื่องไม่สำคัญเป็นนิจความไม่เลือนลางไม่เสื่อมสลายมีอาญารุณา
อาเมนโอ้พระเยซู
อาเมน
โอ้พระเยซู โอ้พระเยซูใช่พระเยซูเราขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
อาเมน
ขอบคุณสำหรับการไถ่ของพระองค์
อาเมน
โอ้นำนำเราทั้งหลายร่วมตายและเป็นขึ้น
อาเมน
โอ้รับสุขชีวิตอันสมบูรณ์ของพระองค์
อาเมน
โอ้ขอบคุณสำหรับการทรงไถ่ที่ถาวรของพระองค์
อาเมน
ให้เราสามารถพ้นจากความบาปและความตาย
อาเมน
โอ้มาอยู่ณโต๊ะขนมปังแห่งนี้
อาเมน
โอ้ร่วมรับสุขกินดื่มพระองค์
อาเมน
โอ้ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
อาเมนใช่แล้วบัดนี้พระองค์ทรงวางต่อหน้าเราทั้งหลาย
อาเมน
โอ้จอและขนมปังให้เรามาร่วมรับสุข
อาเมน
เราสามารถมีส่วนในพระกายของพระองค์
อาเมน
มีขนมปังนี้เป็นแบบเลง
อาเมน
เรามารับสู่กับจองนี้
อาเมน
พระพรที่เป็นส่วนของเราที่นิรันดร์สืบไป
อาเมน
เรามาอยู่ต่อหน้าเบื้องจอและขนมปัง
อาเมน
รับสู่พระพรที่นิรันดร์ของพระองค์
อาเมน
ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
ใช่ขอบคุณสรรเสริญพระองค์
อาเมน
เราอยู่ในเบื้องพระเอ่อในโจและขนมปังนี้
อาเมน
ส่วนตรงถึงนี้ละ
อาเมน
ขอบคุณพระองค์ได้ประทานส่วนนี้แก่เราทั้งหลาย
อาเมน
เราสามารถเลี้ยงหลวงลูกได้
อาเมน
เราได้สู้ส่วนที่อยู่ในพระเจ้าที่เอกภาพ
อาเมน
สู้ส่วนที่อยู่ในพระกาย
อาเมน
เราสรรเสริญขอบคุณพระองค์
อาเมน
ใช่สรรเสริญขอบคุณพระองค์โอ้ขอบพระคุณพระองค์สำหรับขนมปังนี้โอ้ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระกายลึกลับของพระองค์โอ้ใช่ให้เราสามารถมีส่วนโอ้กลายเป็นอวัยวะของพระองค์โอ้อยู่ในพระกายเดียวกันกับพระองค์โอ้ทั้งในจอกนี้ยังเต็มไปด้วยพระพรอันศักดิ์สิทธิ์โอ้สรรเสริญพระองค์สำหรับพระโลหิตของพระองค์โอ้ขอบพระคุณพระองค์เอเมน
อาเมนเรามารับสุขเพลงนี้กันหนึ่งรอบนะครับใช้ข้อสามกับข้อสี่นะครับมาร้องด้วยกันนะครับ
อาเมน
ขนมปังนี้ยังเป็นแป้งเล็กพระกายลับเล็กพระองค์เอง เรา อาเมน เราใช้เวลานี้อธิษฐานส่วนตัวขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ อาเมน โอ้พระเยซูใช่ครับ ใช่พระเยซู ใช่
อาเมนครับ ต่อมาเรามานมัสการพระบิดาด้วยบทเพลงที่สามด้วยกันนะครับ บทเพลงที่สามครับ อาเมน
อาเมน
ราศีราศีแด่พระบิดา ราศีราศีพระบุตรา ราศีราศีแด่พระวิญญาณ ราศีแด่พระเจ้านิพพาน โอเราสรรเสริญ โอเราสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าตรีเอกภาพ ราศีราศีมีแด่พระองค์ ราศีราศีให้ความรอดยืนยง สรรเสริญพระบิดาว่าโครงการ สรรเสริญพระบุตรสำเร็จงาน สรรเสริญพระวิญญาณดำเนินการ สรรเสริญตรีเอกเป็นชีวา โอเราสรรเสริญโอ เราสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าตรีเอกภาพ ราศีราศีมีแด่พระองค์ ราศีราศีให้ความรอดยืนยง ราศีราศีแด่พระบิดา ราศีราศีพระบุตรา ราศีราศีแด่พระวิญญาณ ราศีแด่พระเจ้านิรันดร์ โอเราสรรเสริญโอ เราสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าตรีเอกภาพ ราศีราศีมีแด่พระองค์ ราศีราศีให้ความรอดยืนยง
อาเมนโอ้โหร้องสรรเสริญ
อาเมน
โห่ร้องสรรเสริญ
อาเมน
สรรเสริญพระเจ้าตรีเอกภาพ
อาเมนราศีราศีมีแด่พระองค์ราศีราศีให้ความรอดยืนยง
อาเมน
ใช่สรรเสริญพระบิดาวังทองการ
อาเมน
สรรเสริญพระบุตรสำเร็จงาน
อาเมน
สรรเสริญพระวิญญาณดำเนินการ
อาเมน
สรรเสริญที่เอกเป็นชีวา
อาเมน
ใช่ราศีราศีแด่พระบิดา
อาเมน
ราศีราศีแด่พระบุตรา
อาเมน
ราศีราศีแด่พระวิญญาณ
อาเมน
ราศีแด่พระเจ้านิจกาล
อาเมนฮาเลลูยา
อาเมน
เรามาร้องบทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่ง
อาเมน
ด้วยใจที่มาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาของเรา
อาเมน ราศีราศีแด่พระบิดา ราศีราศีพระบุตรา ราศีราศีแด่พระวิญญาณ ราศีแด่พระเจ้านิจกาล โอเราสรรเสริญโอ เราสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าเรียกมา ราศีราศีมีแด่พระองค์ราศีราศีให้ความรอดยืนยง สรรเสริญพระบิดาวางโครงการ สรรเสริญพระบุตรสำเร็จงาน สรรเสริญพระวิญญาณดำเนินการ สรรเสริญตรีเอกเป็นชีวา โอ ร้องสรรเสริญโอ ร้องสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าตรีเอก ราศีราศีมีแด่พระองค์ราศีราศีให้ความรอดยืนยง ราศีราศีแด่พระบิดา ราศีราศีพระบุตรา ราศีราศีแด่พระวิญญาณ ราศีแด่พระเจ้านิรันดร์ โอ ร้องสรรเสริญโอ ร้องสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าเตรียม ราศีราศีมีแด่พระองค์ราศีราศีให้ความรอดยืนยง
อาเมนราศีมีแด่พระองค์โอ้ราศีมีแด่พระองค์
อาเมน โอ้อาบาพระบิดา
อาเมน
โอ้อาบาพระบิดา โอ้อาบาพระบิดา ขอบคุณอาบาพระบิดาเจ้าของเรา
อาเมน
โอ้พระผู้ทรงวางโครงการ
อาเมน
ให้พระบุตรมาสำเร็จการงาน
อาเมน
ในวันนี้พระวิญญาณของพระองค์ดำเนินการเราทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าเตรียมกับภาพให้ชีวิตอยู่ภายในเรา
อาเมน
ราศีมีแด่พระองค์
อาเมนใช่สง่าราศีมีแด่พระองค์
อาเมน
ขอบคุณอับบาพระบิดา
อาเมน
ผู้ทรงวางเราไว้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลก
อาเมน
ให้เราทั้งหลายรับฐานะแห่งบุตรนี้
อาเมน
โอ้ขอบคุณอับบาพระบิดา
อาเมน
สง่าราศีมีแด่พระองค์
อาเมน อาเมน
อาเมน การประชุมของเราก็ยุติแค่นี้นะครับ